X-SERIES สีดำมาแล้วจ้ะพี่จ้า
จ้า
มีสีขาว เอฟ ซี กระถามหาสีดำมีสีดำ เอฟ ซี กระถามหาสีแดง
จ้ะ
มีสีแดง เอฟ ซี กระถามหายี่ห้ออื่นเจ้าสิเอายี่ห้อใดกันแท้
เออ เออ
เอองงคือกันนะคะ อาทิตย์ที่แล้วอัด X-SERIES สีขาวไป
มีสีดำไหมครับ
มีคอมเมนต์เออมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยพี่ผมอยากได้สีดำจังเลยเมื่อไหร่สีดำจะเข้ามาจัดให้เลยมันนี่จ้าสวัสดีค่ะพบพบกับบัวระบายใบบัวสามสิบแปดอีกเช่นเคยจ้ะ
สวัสดีค่ะ วายนะคะ
เออนะมาพอกันย่ำไหนบอกเคยผิดหวังจากเธอพี่น้องเมื่อนี้เอา
จ้ะ
X-SERIES เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ มาฝาก
ถูกต้อง
เปิดราคาขายให้น้องแน่
ห้าแสนสามหมื่นสี่พันบาทค่ะ
ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนเอาไปเลยโปรช่วยผ่อนหกเดือน
ถูกต้อง
หกเดือนแรกผ่อนแค่
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เออ X-SERIES ผ่อน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อกอีแป้นจะแตกนะตั้งหลักตั้งตัวไปเลยยาวๆนะจ๊ะมีเงินมีทองมีคำแล้วเอาไปผ่อนราคาเต็มที่
จ้ะ แปดหมื่นเอ้ย
เฮ้ย
หมื่นแปดนะคะ หมื่นแปดร้อย
ชอบอะแปดหมื่นแล้ว รถผ่อนแปดหมื่นพี่น้องหาจากไหนไหนที่ผ่อนเครื่องบินหรือเปล่า แปดหมื่นที่ผ่อนเครื่องบินหรือเปล่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังอายเลย อ่ะหยอกนะพี่น้องผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะดูรถกันเลยคันนี้พี่วายบอกเลยว่าเป็นรถใช้งานรถเพิ่งเก้ามันเก้า
จ้ะ แล้วดูข้างหน้าเนี่ยเหมือนมีลำโพงมาด้วย เห็นไหม
เออ
อัพแม็ก
สิ่งที่จะได้จากคันนี้คือป้ายไทเทเนียมแล้วก็ไม่สวยตรงไหนให้เอาปากกามาวงวงได้เลยนะคะตรงนี้ที่วงไว้คือเราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าไม่เสียตังค์สักบาท
จ้ะ ใช่ แล้ว
เรารอมาพร้อมกับแม็กเวลข้อโบกแบะข้อโบก
บอกบอกบอก
ข้อเบรกแมมโบ้สีเหลืองไม่ชอบก็ไม่ให้เปลี่ยนอะดูเรื่องไปเลยคันนี้นะสเกิร์ตรอบคันนะบอกเลย
เออ จะขายจะขายแบบนี้ค่ะ
เออถ้าจะขายแบบนี้มันสวยอะ
อ่ะ ไม่ มาอยู่ที่แสนห้านะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันก็จะเป็นวิทยุนะ แล้วก็ระบบปรับแอร์ manual เกียร์ห้า speed นะคะเบาะผ้ากำมะหยี่นะจ๊ะ คันนี้มีท่อหนึ่งใบนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะจ๊ะเฮ้
เออสวยๆยั่วๆบดๆนะมีท่อให้หนึ่งใบใครสนใจอยากได้เดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางหน่อยจ้า
อาวายกลับไปบัวนะคะ มีเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะ ปักหมุดไว้ให้เรานะคะทุกคน ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ X Series สีขาว สีแดง สีดำนะคะ เดี๋ยวจัดมาให้เนาะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
เออ บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งรถฟรีถึงบ้าน
รับได้แน่นอน
ค่ะ
สวัสดี